นี่กดยังเนี่ย
กดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว
แน่ใจนะ
กดแล้ว
โอเคต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนมึงแม่งเดี๋ยวพลาดอีก
ไม่พลาดโอ้โหมุมนี้ใครเห็นก็ไม่พลาด
โอ้ยหนักขึ้นทุกวันอ่ะครม.คุยเรื่องMentมาแล้วจ้ะต้องมองกล้องไหมหรือว่ามองไปเรื่อยเปื่อย
อยากมองอะไรก็มอง
ได้หมด อืม
รายการเรา free form ทำอะไรก็ได้
นี่เห็นไหม free form จริงเห็นไหม
โอเคคำถามแรกขอวิธี balance ข้าวเหนียวกับหมูปิ้งให้หมดพร้อมกันทีครับ
เคยเป็นหลังๆนะซื้อหมูปิ้งสมมติซื้อ10ไม้นะเอาข้าวเหนียว5ไม้พอเฮ้ยข้าวเหนียว5ไม้อะไรวะข้าวเหนียวห่อเดียวหมูปิ้ง10ไม้แล้วเน้นกินหมู balance ถ้าจะให้ดีก็ซื้อหมูเผื่อไปเพราะข้าวเหนียวมันสามารถแบบบิดเป็นก้อนเล็กๆก้อนน้อยๆได้
กำหนดได้
กำหนดได้ถูกต้องแต่หมูบางทียากนิดนึงแล้วจริงๆกับหมูปิ้งเดี๋ยวนี้หากินยากนะที่เป็น original อ่ะ
ไม่ใช่แบบนมสดนะ
เดี๋ยวนี้หมูปิ้งมันชอบเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วมาแปะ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 หมูปิ้งที่แท้จริงมันต้องแบบชิ้นเรียวๆ
ที่เป็นแบบ ชิ้นเรียวๆแยกมันแยกเนื้อ
มึงเปิดร้านมาเนี่ยสรุปมึงรู้ดีจังวะแล้วปกติเขาจะซื้อกันไงพี่เกมซื้อไง
ซื้อแต่หมูไม่ซื้อข้าวเหนียว
อ๋องดแป้ง
ซื้อแต่ข้าวไม่ซื้อหมู
แล้วก็แย่งกันกินอ๋อถึงว่ามึงอยู่ด้วยกันได้เน้นหมูไปเชื่อฉันไม่อ้วนด้วยเนี่ยดูนะฉันหุ่นดีเห็นไหม
ก็แบ่งกัน ก็เนี่ยถึงไม่เห็นไง
อ่ะคอมเมนต์ต่อไปจากคุณณัฐิวุฒิเวลารอรถเมล์กับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยคันหลังคันหลังแล้วผมก็เกาให้แล้วก็โดนเพื่อนด่าผมผิดอะไรเหรอ
ไอ้นี่ตัวเดียวกันเกาหลังแล้วใครเกาก่อนแน่เลยที่แล้ว
อ๋อที่ก่อนนู้นใช่ไหมปวดหลังให้ปวดก่อนไม่ใช่พระพาเซ่คันหลังหมายถึงว่าคันที่มาเนี่ยที่เราจะต้องขึ้นเนี่ยคือไม่ใช่คันแรกคือคันที่2คือคันหลังแต่เพื่อนก็พูดไม่เคลียร์อย่างนี้บอกเฮ้ยเราขึ้นรถเมล์คันที่2ที่กำลังจะจอดเทียบป้ายนี้แล้วกันนี่วันหลังต้องพูดกับเพื่อนอย่างนี้
อ๋อ
ก็พูดงี้รถเมล์ไปนู่นแล้ว
มึงก็มาสิทีเนี้ยลำบากอีกเพิ่มเงินอีกทีนี้
ก็คือไม่ผิดหรอกเราก็หวังดีแต่ว่าแบบเพื่อนพูดไม่เคลียร์
ใช่ผิดที่เพื่อนพูดได้ไงว่าคันหลังคันหลังละเอียดหน่อยใส่ความละเอียดลงไปรถเมล์สาย88คันที่2ที่กำลังมุ่งหน้ามาถูกป้ายรถเมล์เนี่ยแล้วถ้ามึงขึ้นทันนะกูให้ถีบเลย
ละเอียดละเอียด
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวูวูซีล่าเขาเขียนมา
วูเซล่าหรือเปล่า
วูเซล่าเลยน้ำท่วมกับน้ำรอระบายเหมือนกันหรือต่างกันยังไง
หาแต่เรื่อง ตอบยังไงให้มันไม่เสี่ยงวะน้ำท่วมกับน้ำระบายเหมือนกันต่างกันที่คนพูดกับคนโดนท่วมอยู่คนละที่ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาเรียกน้ำท่วมทุกคนแหละแต่คนที่อยู่ในห้องประชุมหรืออะไรเงี้ยเขาไม่เห็นไงเขาก็จะบอกว่าน้ำรอระบาย
ครับผม
ไปข้อต่อไปด่วนๆเลย
เมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยนะไม่มี
มึงเป็นคนส่งมา
ไม่มี
ไม่มี
ใจคอไม่ดีเลย
เอ้ยนั่นรถตำรวจปะอ๋อไม่ใช่
ไม่มี
โอเค ต่อไป จากคุณตู่ป้อมเต้ อันนี้ชื่อเขาจริง
ไม่รู้ว่าชื่อเขาจริงๆมึงไม่ต้องอ่านก็ได้ แล้ว3คนโอ้โห3คนอลเวงเลยดีไม่มีหนูมาอีกคนนึง
เฮ้ยกูกลับก่อนได้ปะ
เออเอาเดี๋ยวรีบอ่านเดี๋ยวรีบอ่านเขาบอกว่าผมไปทำดั้งมาถ้าผมไปกินข้าวเกรียบรสดั้งเดิมเนี่ยดั้งผมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม
เข้าเลย อ๋อไปทำดั้งมา
จากดั้งโด่งๆนะ
อ๋อจะกลายเป็นดั้งเดิม
หายเลย
มึงหารสโนริสาหร่ายกินแล้วกัน
เออ
นะจะได้โด่งๆเหมือนคนญี่ปุ่นเขาบ้าหรือไงตามหลักนะไม่น่าห่วงเรื่องดั้งหรอกห่วงเรื่องขนมดีกว่าทั้งเนี้ย โอ้ พี้ยนจริง
อ่ะคำถามต่อไปมันมีจริงๆหรอคนที่ชอบกินข้าวหลามแบบแกะใส่กล่องไว้แล้วอ่ะแบบนั้นเขาไม่เรียกข้าวหลามหรอก
เขาเรียกอะไร
อ๋อเขาเรียกข้าวสะดวก
อ่า
กินง่ายเกิน
ไม่หลามแล้ว
อ๋อคือเออเว้ยแต่ฉันก็รู้สึกเพราะว่าถ้าเป็นข้าวหลามปั๊บมันได้อารมณ์กลิ่นกระบอกได้แบบเอาช้อนล้วงไปตักขึ้นมากิน
อืม
ต้องทุบก่อน
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอไปเน้นสะดวกซะแล้วไงก็ไม่เป็นไรปล่อยให้คนที่เขาชอบสะดวกสะดวกไปแกก็กินลำบากไปเหมือนเดิมแล้วกันฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ขอสะดวกดีกว่าช่วงหลังเนี่ย
<laughs> บางทีก็อยากกินเลย
เออกินเลยดีกว่าเอาสะดวกเอาสะดวกนะ
แล้วแต่คนละกัน จากคุณโจ๊กเกอร์ลูซิเฟอร์ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เกิดพ่อแม่เดียวกันแต่ว่าสถานะพี่น้องเยอะจังเลย
แล้วทำไมโปรดิวเซอร์แป้งอ่านแล้วเสียงแผ่วๆมีอะไรในใจหรือเปล่าจริงๆแล้วมันเป็นคำที่แบบฟังแล้วดูดีนะแต่แบบการกระทำทุเรศมาก จริงๆพี่น้อง
เราเป็นพี่น้องกันดีกว่า
ไม่ได้อยากเป็นพี่น้อง
กูมีพี่น้องแล้วกูมีญาติเยอะแล้วกูอยากเป็นแฟน
อยากเป็นผัว
ก็บอกไปเลยบอกว่ามันคงไม่ work หรอกอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่ามันก็เป็นคำที่ดูสวยงามแหละแต่จริงๆแล้วเจ็บแสบมากคำพวกเนี้ยเพื่อนกันนะเป็นพี่น้องกันนะกูจะมาจีบมึงเป็นเพื่อนทำไมฮะกูจะมาจีบมึงเป็นพี่น้องทำไมไปข้อต่อไปเถอะเดี๋ยวทำรายการไม่ได้
อืม ต่อไปดีกว่าเนาะ เลี้ยงแมวครั้งแรกเห็นว่าต้องมีกระบะให้แมวตอนนี้ถอยวีโก้มาแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะไปถอย Suzuki Carry มาใหญ่กว่าวีโก้อีกกระบะไซส์ใหญ่ยังไงไม่เอาฮาเอาสปอนเซอร์
อืม
โอ้สวัสดีครับ
เอาโลโก้ขึ้นตรงไหนดีขึ้นมุมไหนดี
ขึ้นตรงหน้ากูเลยบังหน้ากูไปเลยคนละกระบะไอ้บ้าไม่ใช่รถกระบะกระบะนี่มันหนึ่งกระบะ
นะ
กระบะทราย
ขี้แมวป่ะ
กระบะแมว
กระบะแซะ
กระบะทรายใช่ไหมโอเคทรายแมวทรายแมวไม่เลี้ยงแมวเลยไม่รู้ไง
ทราย
เจ๊ถอยกระบะให้วัวเปล่า
ไม่อย่าเลยให้มันอยู่อย่างเงี้ยมันกัดชิบหายหมดอะมันจะรู้ไหมเป็นรถมันอะ
จาก ต่อไปจากคุณปลาเจ๊คะพอดีว่าเพิ่งเริ่มเล่นกล้องใหม่ๆอยากรู้ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยเราต้องเปิดไฟเลี้ยวไหม
โอ้ย
ดูเพจเจ๊อะ
นี่ รายการเฮียอะไรวะเนี่ย หนักขึ้นทุกวันไม่ต้องไฟเลี้ยวนะไว้ขับรถเปลี่ยนเลนอันนี้เลนกล้องบิดออกเลย กูทำไม่เป็นนะทุกวันเนี้ย
แล้วไปถามเขาทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำเองแล้วเปลี่ยนเลนนะ
ไม่รู้จะจ้างตากล้องมาทำไมล่ะถามตากล้องเกมเปลี่ยนเลนกล้องนี่ต้องเปิดไฟเลี้ยวไหม
ต้องเปิดก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบคันหลังใครเกาก่อน
อ๋อ เนี่ยเราก็เล่นนอกกล้องด้วยมือไปเกากันเองแล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยว่ามันฮาไม่ฮา
คำถามต่อไปดีกว่าก็คือเขาถามว่าเพื่อนที่ทักแชทมาแค่คำว่ามึง แล้วก็หายไปเลยเนี่ยมันต้องการอะไรคะพิมพ์เรื่องราวมาทีเดียวเลยไม่ได้เหรอเรียกทำไม
อันนี้เพื่อนทักมึงใช่ไหมมันดูมี inner มันแรงเกินวะแล้วมีประเภทนี้ไม่เท่าไหร่ประเภทนี้เรายังว่าไงว่าเราก็พิมพ์มาว่ามันก็พิมพ์มาถูกไหมคุยกันรู้เรื่องแต่ประเภทว่าทักมาเจ๊เราก็ตอบไปว่าไง15 นาทีถัดมามีอะไรครึ่งชั่วโมงผ่านไปเฮ้ยพิมพ์มาเลยกูเริ่มใจคอไม่ดีแล้วมึงหายไปแล้วอ่านด้วยประเด็น
ด้วย อ่านด้วยอ่านด้วย
คือทักมาแล้วยังไงคือมึงเสียชีวิตกระทันหันเลยหรือไงกูก็เป็นห่วงก็ถามไปอีก3
เออ
อันหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นลีดแต่ไม่ตอบอะไรมาแล้วหายไปเลยข้ามมาอีกวันอ๋อไม่มีอะไรเมื่อวานจะถามอะไรสักหน่อยลืมไปแล้วดูสิ ให้กูเครียดอยู่ทั้งวันหนึ่งว่ามึงเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วนอนก่ายหน้าผากเลยวันนั้นนอนไม่หลับโอ้เป็นไรไหม
จริงๆเลยเจพวกนี้นะอย่าให้รู้เป็นใครจะตีแกนะ
เออพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย
พิมพ์มาเลยจะยืมตังค์กูจะได้บล็อกทันเลยเดี๋ยวนั้นเลย
เออ
มึงยืม 2,000 จะปั๊บ
ปะ
เงียบไปเลยจบ
เออแบบไม่อ่านด้วย
ตรงนี้
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณมาร์ครัฐพงศ์เจ๊ครับชอบครูตัวเองบาปไหม
ไม่บาปมั้งมันก็
ก็ชอบไงอาจารย์ท่านสอนดี
ก็สอนดีชอบแบบไม่ได้ชู้สาวก็ชอบกันได้
จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเพื่อนผู้ชายหนูหลายคนก็ชอบครูเหมือนกันชื่อครูแนทอะไรสักอย่าง
อ๋อ
เห็นว่าเขา
ไม่รู้จักเลย
คุณนัทในเกมไม่น่าคุ้นแต่เจ้ารุ่นเจน่าจะคุ้น
โอเค
รุ่นในเกมมันมี OnlyFans แล้วไง
โอเคอย่างนี้คุยกันได้
มันไม่น่ามีปัญหาแล้วรุ่นเจไม่มีรุ่นเจหายากคือได้มาแผ่นหนึ่งนี่วนทั้งห้องอ่ะ
ของเจ๊ยังเป็นแบบ เจ๊นี่ต้องอ่านแบบนวลนางวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่านพันทิปมา
เอา
ไอ้ที่ทำการบ้านมามันหาข้อมูลมา
รู้เยอะ
ยุคเจก็ต้องแถวๆนั้นไฟกลางคืนนวลนาง
โอ้
เก่าชิบหายเลย
เห็นพ่อพูดถึง คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่า
ไม่สบตากูด้วย
หลังๆก็มาเรียกพ่อแล้ว
คอมเมนต์
โอ้ย
<laughs> พ่อดำพ่อดำ
คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ต่อไปเขาถามว่าแมลงวันตอนกลางคืนพักอยู่ที่ไหนหรอไม่ค่อยเจอเลย
อ๋อเจอแต่วันแมลงคืนไม่เจอ
เออ
ไอเดียมันเจอจริงๆ
แล้วผีเสื้อกลางคืนตอนกลางวันจะไปเจอที่ไหนอ่ะ
เขาถึงมีชื่อระบุไงกลางวันกลางคืน
อ๋อถ้าเจอกลางวันนี่คือผีเสื้อเฉยๆแต่ถ้าเจอกลางคืนคือผีเสื้อกลางคืน
ผัดกัน ใช่ใช่
เฉียบ
ต่อไปจากคุณเอกแซดชยากร ทำไมเราต้องหาเงินทำไมเงินไม่มาหาเราเองบ้างพยายามคนเดียวมันเหนื่อยนะรู้ไหม
เออ เออโอ้ช่วยกันสิ
อารมณ์เหมือนในนี่ไงเหมือนเนื้อคู่ไงเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติเราอยู่ชาตินี้เขาอยู่ชาติหน้าอะไรเงี้ยต่างชาติกันอ๋อนี่เงินไม่มาหาเราเลย
เออ เออ เออทำไมเราต้องเป็นฝ่าย
เออ
เห็นแก่ตัวเนอะ
พยายามอยู่คนเดียว
เออ
เวรจริงๆเลยอย่าให้กูเจอมึงนะไอ้เงินกูจะไม่โอนให้ลูกน้องกูด้วยคอยดู
อ๋อ
แหมประสานเสียงกันขึ้นมาเลยเฮ้ย
อ่ะเรียบร้อยค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้ว
ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยวันนี้หลังจากนี้ครม.คุยเรื่องMentจะเป็นอย่างนี้แหละไม่มีละสาระใดๆทั้งสิ้นชอบกันนี่แบบเนี้ยเพราะนั้นเอาแบบนี้ไปแหละสะดวกง่ายโปรดิวเซอร์แป้งมันด้วยสะดวกฉันด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็4ช่องทางติดตามข้างหน้าตรงนี้
ไม่ขึ้นข้างบนให้
กูว่า เอาข้างบนตรงนี้เชื่อว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีบาง EP ที่เห็นแค่หูฉันหรือว่าเห็นฉันตัวเล็กๆไกลๆคิดว่าต้องมีแน่ นะน้ำแข็งใสอะไรวะ นะฝากด้วยแล้วกันติดตามกัน ไปเว้ย